สวัสดีค่ะ Love you in Korea มากินยำนำกันนะคะ ในเกาหลีใต้สาวหนองบัวเลยค่ะ กลิ่นหอม อากาศร้อน ฝนก็บ่ตก คนก็ติดโรคหลาย เกาหลีเขาบ่ปิดเมืองบ่มีหยังเลยเด้อค่ะ คนติดหลาย เมืองน้อยๆ หนึ่ง มื้อวาน 15 คน มื้อนี้สี่คน วันหยุด วันหยุดนี่ เขาไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ คนก็ติดหลาย
야, 잠깐만. 응? 아니, 야, 뭔가 좀 이상해. 야, 잠깐만, 뭔가 좀 이상하다고, 이거. 아니, 집 아니, 집 말고 나무 공장 이거 이상해, 뭔가, 잠깐만.
วันหยุดยาวก็บ่กล้าไปเที่ยว ย้านติดโรค
아니, 집은 정상인데 이게 이상하다고, 나무 농장.
วันพฤหัส วันพฤหัสลูกก็จะเปิดโรงเรียนแล้ว ไปเรียนอีกจักหน่อยปิดเทอมใหญ่ ตอนหิมะตก ปกติถ้าบ่มีโควิดก็พากันกลับไปเที่ยวเมืองไทยเด้อ ติดโควิด ปิดเทอมน้อยเทอมใหญ่ก็ไปเที่ยวบ่ได้
그거 많이 줘야 돼. 그 빵.
ไปเข้าอีมาร์ทก็ใส่หน้ากากทั้งสองชั้น
18개 정도 줘야 돼.
คนหลาย คนก็ไปหาซื้ออาหารตุน
한 마리에 18개로 알고 있어.
หอม
그러면 그 원래 발사기에다가 그 빵
หอมสีม่วงแบบนี้แซ่บค่ะ สั่งอาหารมากินก็บ่ปลอดภัยเด้ คนส่งอาหารก็ติดโควิด ปกติกับลูกจะสั่งอาหารมากินกันดีดี
오, 야. 나무가 옆으로 자라는데? 아니, 야, 나무가 옆으로 자란다고. 나무가 옆으로 자라. 나 버그 발견함.
아니, 먹으라고. 진짜 말 안 들어.
아니, 던져.
งานสวนงานหยังก็หลายหลาย อารุไบ งานวันหยุด
그럼
เงินดีดี
보지.
คนงานก็บ่มี
그러니까
คนเข้ามาบ่ได้
농부한테 주라고, 농부한테.
เข้ามาได้ก็ต้องกักตัว
됐어, 됐어. 그 정도면 됐어. 그 정도면 됐어.
ค่ากักตัวก็แพงอีก
아이템 칸 다 차지했어.
เกือบ 2 ล้านวอน 14 มื้อ
여보세요?
คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็
네?
50,000 กว่าพุ้น แพง
막 하고 있어요. 야생이요.
โอ้ย อิ่ม
네, 약생 맞아요. 약생.
บ๊ายบายค่ะ แม่บัวใต้ สาวหนองบัวลำภู
야생 맞아요.
Love you in Korea. อิ่มแล้ว